เรื่องย่อละครเรื่องฟ้าพยับ EP ที่ 13 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ธงรับบทโดยหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล รู้ว่าพอตาซึ่งรับบทโดยธัญวีร์ ชุณหสวัสดิกุล นัดแสวง ซึ่งรับบทโดยชนะพล สัตยา มาทานดินเนอร์ ก็แอบหึงจึงได้ดักพบเธอพร้อมกับสารภาพรัก พอตาแกล้งชมแสวงต่อหน้าเขา ทำให้ธงหึงและแอบป่วนไม่ให้แสวงและพอตาทานดินเนอร์อย่างราบรื่น แสวงรู้ว่าพอตาทำดีกับเขาเพราะต้องการอะไรบางอย่าง เธอตัดสินใจบอกความจริงว่าต้องการติดต่อให้คนกลับมาเช่าที่ร่อนทองอีกครั้ง เพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน แสวงยอมให้พอตาไปเจรจากับคนเช่าที่ร่อนทอง แต่ระหว่างเดินทางกลับรถของแสวงกลับถูกดักวางระเบิด เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในละครเรื่องฟ้าพยับ EP ที่ 13 ออกอากาศในวันจันทร์ที่ 7 เมษายนนี้ รับชมสดทางช่อง 7 HD กด 35 ในเวลา 20:40 น.และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW